اولا می‌گم من افتخار نمی‌کنم که ما سوریه رو از دست دادیم، نه، ضربه خوردیم به قول این. دوم، همشون برای شهادت رفتن. حالا بگذاریم که پیروز شدن، تونستن اسیر بگیرن، اما طراحی این نبود که.
Business Insider เผยแพร่บทความของอับดุลเลาะห์อับดี ผู้สื่อข่าวที่เกาะติดรายงานเรื่องอิหร่าน ที่มีฐานอยู่ในนครเจนีวา โดยแชร์คลิปเสียงความยาว 1 ชั่วโมงถึงการยอมรับของนายพลอิหร่าน ที่เพลี่ยงพล้ำในสงครามซีเรีย และการกล่าวหารัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรเหนียวแน่น อับดียืนยันว่าเป็นเสียงของพลจัตวา เบรุส เอสบาตี ผู้บัญชาการอาวุโสคนหนึ่งในกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านหรือ IRGC ที่กล่าวในมัสยิดแห่งหนึ่งในกรุงเตหะราน พลจัตวาเอสบาตีกล่าวว่า อิหร่านไม่ได้พ่ายแพ้ในซีเรียอย่างน่าภาคภูมิใจ แต่พ่ายแพ้แบบยับเยิน เราถูกโจมตีหนักมาก และเป็นเรื่องที่เจ็บปวดอย่างมากสำหรับคนอย่างเขา ช่วงหนึ่ง นายพลอิหร่านรายนี้เล่าว่า รัสเซียแจ้งรัฐบาลเตหะรานว่ากำลังทิ้งระเบิดถล่มกองบัญชาการใหญ่กลุ่มฮายัต ตารีอัลชาม หัวหอกกลุ่มกบฏโค่นประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาด แต่ที่จริงรัสเซียกำลังพุ่งเป้าถล่มทะเลทราย และยังกล่าวหารัสเซียด้วยว่าปิดเรดาร์ขณะอิสราเอลโจมตีซีเรียเมื่อปีที่แล้ว เปิดโอกาสให้กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีเป้าหมายในซีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันนายพลอิหร่านรายนี้ยังโทษว่าการทุจริตภายในก็มีส่วนสำคัญยิ่งที่ทำให้ระบอบอัสซาดล่มสลาย เจ้าหน้าที่ระดับสูงและนายทหารซีเรียรับใต้โต๊ะกันอย่างแพร่หลาย ขวัญกำลังใจทหารตกต่ำเพราะไม่ได้รับเงินเดือน ทหารส่วนใหญ่ในอเลปโปหนีทัพตั้งแต่ก่อนที่กองกำลังกบฏไปถึงด้วยซ้ำ นอกจากนี้เขาเผยด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างซีเรียกับอิหร่านตึงเครียดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะอัสซาดไม่ยอมอำนวยความสะดวกให้อิหร่านโจมตีอิสราเอลผ่านทางซีเรีย อย่างไรก็ดีพลจัตวาเอสปาตีปฏิเสธคำกล่าวอ้างที่ว่าอักษะแห่งการต่อต้านพังทลายแบบสิ้นเชิงแล้ว เขายืนยันว่าอักษะแห่งการต่อต้านยังไม่สูญสิ้น อิหร่านยังสามารถฟื้นคืนเครือข่ายที่สร้างมาเป็นเวลาหลายปีในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ ข้อมูลจากสภาต่อต้านอิหร่านแห่งชาติ ระบุว่านายพล เบรุสเอสบาตีเป็นผู้บัญชาการฐานปฏิบัติการอวกาศไซเบอร์สเปซแห่งกองเสนาธิการ และเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการทหารอิหร่านในซีเรีย ผู้อ้างว่าอยู่ในพื้นที่ในช่วงวันท้ายๆก่อนระบอบอัสซาดล่มสลาย Business Insider และสื่อต่างประเทศที่รายงานเรื่องนี้ โดยไม่สามารถหาแหล่งข่าวอิสระยืนยันได้ว่า เป็นคำกล่าวอ้างของนายพลเอสบาตีเป็นความจริงหรือไม่ แต่ก็ถือเป็นการประเมินสถานะของอิหร่านในซีเรียอย่างตรงไปตรงมา จากนายทหารระดับสูงที่หาได้ยาก อิหร่านแสดงท่าทีอย่างเป็นทางการต่อซีเรีย หลังยุคอัสซาดแบบกลางๆ เช่นบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ชะตากรรมซีเรียจะขึ้นอยู่กับประชาชนในประเทศ และอิหร่านจะช่วยสนับสนุนความมั่นคงและเสถียรภาพในซีเรีย อัสซาดซึ่งเป็นพันธมิตรอิหร่านและรัสเซียมาอย่างยาวนาน เดินทางหลบหนีออกจากกรุงดามัสกัสเมื่อต้นเดือนธันวาคม ขณะที่กลุ่มกบฏรุกคืบจากฐานที่มั่นตะวันตกเฉียงเหนือถึงเมืองหลวงได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียง 11 วัน นักสังเกตการณ์ระหว่างประเทศหลายคนเชื่อว่าความสำเร็จของกลุ่มกบฏส่วนใหญ่เป็นเพราะรัสเซียที่เคยช่วยพยุงระบอบอัสซาดด้านการทหารเสมอมา อยู่ในสภาพตึงตัวจากสงครามยูเครน ความเห็นของนายพลเอสบาตียังมีขึ้นในขณะที่อีกด้านหนึ่ง คาเมล ชาร์ก อดีตคนสนิทของอัสซาดบอกกับอัลอาราบิยาสำนักข่าวทางการซาอุดิอาระเบียเมื่อวันจันทร์ว่าอัสซาดเคยร้องขอประธานาธิบดีปูตินแบบส่วนตัวให้ส่งความช่วยเหลือทางทหารไปให้ ซึ่งผู้นำรัสเซียตกลงโดยจะส่งมอบกันผ่านเครื่องบินอิหร่าน แต่รัฐบาลอิหร่านแจ้งอัสซาดว่าไม่เคยได้รับการประสานจากมอสโก อัสซาดได้สอบถามไปยังรัสเซียแต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบกลับมา ขณะเดียวกันสำนักข่าว AP รายงานในวันพฤหัสบดีว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอิหร่านเริ่มซ้อมรบซึ่งกินเวลายาวนาน 2 เดือน รวมถึงการทดสอบระบบป้องกันทางอากาศใกล้โรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์นาทานส์ นอกจากนั้นยังมีการกำหนดซ้อมรบทางทะเลในเส้นทางที่มีความสำคัญต่อการขนส่งน้ำมันโลก แม้ว่าการซ้อมรบอาจจะเป็นการส่งสัญญาณของความแข็งแกร่ง แต่ในขณะนี้รัฐบาลเตหะรานกำลังเผชิญกับปัจจัยลบหลายอย่าง เมื่อเดือนธันวาคมประธานาธิบดีซีเรีย บาชาอัลอาซาดที่อิหร่านสนับสนุนด้านการเงินและการทหารถูกโค่นอำนาจลง นอกจากนั้นกลุ่มที่อิหร่านหนุนหลัง2กลุ่มคือฮามาสในกาซาและฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนถูกโจมตีอย่างหนักโดยอิสราเอล อีกด้านหนึ่งมาตรการลงโทษของสหรัฐและพันธมิตรเพื่อตอบโต้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ตลอดจนปัจจัยลบทางเศรษฐกิจอื่นๆ เช่น การอ่อนค่าของเงินเรียลสู่จุดต่ำสุดเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งปัญหามลพิษทางอากาศ ต่างเป็นสิ่งรุมเร้าภาคประชาชน ที่ผ่านมาชาวอิหร่านส่วนหนึ่งเคยลุกฮือขึ้นประท้วงรัฐบาล จากประเด็นทางเศรษฐกิจและเสรีภาพของสตรีมาแล้ว เมื่อวันอังคารที่งานแถลงข่าวว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้แสดงท่าทีว่าเขาจะตัดความเป็นไปได้ ที่ว่าสหรัฐอาจใช้การชิงโจมตีอิหร่านทางอากาศ บริเวณสถานที่ตั้งทางนิวเคลียร์ ซึ่งรัฐบาลเตหะรานพยายามเพิ่มคุณภาพยูเรเนียมให้มีระดับเดียวกับที่ใช้เป็นอาวุธได้ ทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ทางทหาร ผมไม่ตอบคำถามเรื่องยุทธศาสตร์ทางทหาร สำหรับการซ้อมรบในอิหร่านที่เกิดขึ้น สำนักข่าว AP รายงานว่ากองทัพอิหร่านและหน่วยทหาร Revolutionary Guard พยายามส่งสารถึงศักยภาพในการป้องกันตนเอง ในวันอังคาร อิหร่านดำเนินการซ้อมรบทางอากาศใกล้กับสถานที่พัฒนาทางนิวเคลียร์ที่เมืองนาทันส์ แต่ไม่ได้มีการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ของรัสเซียที่อิหร่านมีถึง 4 เครื่องมาใช้ AP รายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 2 เครื่องของอิหร่านน่าจะได้รับความเสียหาย โดยอิสราเอลอ้างว่าสามารถทำลายอุปกรณ์ดังกล่าวที่อิหร่านมีทั้งหมด ขณะนี้องค์กรเดินเรือแสดงความกังวลว่าอิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันสัดส่วน1 ใน 5 ของโลก โดยสุดสัปดาห์นี้กองทัพเรืออิหร่านมีกำหนดซ้อมรบที่อ่าวเปอร์เซียและช่องแคบฮอร์มุส ตั้งแต่ปี 2019 อิหร่านได้พุ่งเป้าไปที่เรือบรรทุกสินค้าและน้ำมันในพื้นที่ดังกล่าว บริษัทความปลอดภัยทางการเดินเรือแอมเบลกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าอิหร่านน่าจะยังคงก่อกวนและยึดเรือเหล่านั้นต่อไป อย่างไรก็ตาม AP รายงานว่าเริ่มเห็นสัญญาณที่แผ่วลงที่กลุ่มฮูตีที่อิหร่านหนุนหลังโจมตีเรือสินค้า นอกจากนั้นอิหร่านยังคลางแคลงใจต่อท่าทีของรัสเซียว่าจะยังคงเป็นที่พึ่งพาได้ต่อไปหรือไม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ